สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับขอต่อเนื่องอีกสักหนึ่งคลิปแล้วกันและผมเชื่อว่าหลังจากนี้เรื่องของเจชนาธิป สรงกระสินธ์จะอยู่ในความสนใจของพวกเราไปอีกสักพักเลยนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยกลายเป็นสมาชิกใหม่ของทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับในศึกเจลีกโอเคการยืนยันก็คือชูเสื้อนั่นคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ณวันนี้เงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยตกลงกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับและผมเชื่อว่าเจก็จะเดินทางไปที่ญี่ปุ่น สิบสอง มกราคมก็คงจะได้เห็นข่าวกันหลังจากนั้นแล้วก็เตรียมพร้อมในการอยู่กับต้นสังกัดใหม่สิ่งสำคัญก็คือเหตุผลทำไมค่าตัวถึงสูงเกินหนึ่งร้อยล้านบาทแล้วอาจจะไปเกินกว่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านด้วยซ้ำไปนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์ว่าทีมระดับแชมป์เจลีกกล้าทุ่มกล้าจ่ายกับนักเตะไทย ซึ่งเราต้องยอมรับว่าเราเคยวิเคราะห์กันหลายๆครั้งนะครับว่าถ้าเกิดจะมีการซื้อนักบอลสักคนหนึ่งในอาเซียนไปซื้อโควต้าต่างชาติดีกว่าแต่เจชนาธิปไม่ใช่แบบนั้นเพราะเขาผ่านบทพิสูจน์มาแล้วมากมายในลีกของญี่ปุ่นซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเห็นเหมือนผมนะครับว่าเขาดีจริงๆแต่มันจะมีหลายๆเรื่องที่เราจะต้องวิเคราะห์กันและก็มองให้ขาดด้วยข้อมูลแฟกต์ความเป็นจริงที่จะพูดถึงในคลิปนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube สองแสน ซับเดือนกุมภาพันธ์นี้ผมเชื่อมั่นถึงแน่นอนถ้าเพื่อนๆติดตามดูคลิปกันขนาดนี้นะครับแล้วก็ถ้าเห็นอะไรในคลิปนี้สนใจสินค้าของคิดไซโค้งที่นำมาขายก็สามารถสนับสนุนกันได้ขอบคุณสำหรับการซื้อเสื้อจะเป็นสีดำสีขาวนะครับยังมีจำหน่ายแน่นอนไซส์ไหนขาดก็เดี๋ยวสั่งเข้ามาเติมไปให้สั่งโรงงานผลิตแป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับของกินซื้อไปกินอร่อยก็บอกต่อกันด้วยส่วน YouTube นะครับอย่างที่เราดูกันทุกๆครั้งเนี่ยนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารกันอย่าลืมคอมเมนต์มากันด้วยนะครับคุณคิดเห็นกับคลิปนั้นคลิปนี้อย่างไรผมแวะอ่านตลอด Facebook ก็กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราไปติดตามเรื่องราวของเจชนาธิปกับเหตุผลทำไมต้องเป็นฟรอนตาเล่ตามผมมาครับผลงานฝีเท้าของเจชนาธิปทุกอย่างตอบคำถามหมดนะครับก็ไร้ข้อสงสัยซึ่งในเจลีกเกือบห้าปีบนสีเสื้อของทางซัปโปโรแม้ว่าจะไม่มีเหรียญรางวัลติดมือมีถ้วยรางวัลที่จับต้องได้แต่การเป็นนักเตะโควต้าอาเซียนเล่นในเวทีเจลีกหนึ่งซึ่งเป็นลีกสูงสุดของญี่ปุ่นได้เล่นไปถึงหนึ่งร้อยสิบห้าเกมก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆการยิงได้สิบสี่ประตูกับยี่สิบเอ็ดแอสซิสต์ก็คือคำตอบชั้นดีว่าเจเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นแข้งหลักนักเตะคนสำคัญของบอลลีกญี่ปุ่นติดทีมยอดเยี่ยมแอสซิสต์สวยๆ Man of the Match ซึ่งถึงแม้ว่าซัปโปโรอาจจะเป็นทีมในเกรดกลางตารางแต่ผลงานของเจชนาธิปถือว่าใหญ่เกินคาดมิดฟิลด์ความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรสัญชาติไทยที่เคยพังงาดติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล สองพั พันสิบแปด ของศึกเจลีกนี่คืออีกหนึ่งก้าวนะครับที่ตอกย้ำว่าเขาสามารถพิสูจน์ตัวเองได้เพียงแค่ขวบปีแรกๆในการเล่นบนลีกที่ดีที่สุดในทวีปเอเชียและจากนั้นเขาก็เดินทางต่อไปในเส้นทางที่ยากขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะอยู่ในบรรยากาศเดิมๆที่ซัปโปโรตลอดห้าปีที่ฮอกไกโดนะครับนอกจากชนาธิปจะตอบแทนผลงานด้วยฝีเท้าแล้วชื่อและก็แบรนด์ความเป็นชนาธิปก็ยังขายได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ผู้ให้การสนับสนุนต่างๆเม็ดเงินไหลเข้าสู่สโมสรแบบคุ้มค่าและที่สำคัญทำให้คนไทยหันไปเที่ยวจังหวัดฮอกไกโดแบบมากขึ้นเรียกว่าเป็น Impact แบบสุดๆแน่นอนครับดีลระหว่างซัปโปโรกับฟอนตาเล่จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากว่าเจชนาธิปไม่ตอบตกลงซึ่งเจก็มีทางเลือกคืออยู่หรือว่าย้ายราคาซื้อตัวที่คาดกันว่าเกินกว่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทโดยชนาธิปเนี่ยจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอนราคาค่าเหนื่อยก็คาดว่าอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน ถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทเลยทีเดียวก็เป็นราคาที่เหมาะสมทุกประการไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเพชรก็คือเพชรทองก็คือทองมันมีมูลค่าในตัวของมันส่วนเหตุผลที่ชนาธิปเลือกย้ายไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของเงินเป็นหลักและผมเชื่อว่าเหตุผลหลักๆก็คือมันถึงเวลาครับที่เรือเล็กควรจะออกจากฝั่งเพื่อล่าปลาที่ใหญ่กว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่ก็เป็นทีมที่แฟนบอลไทยรู้จักกันและนักบอลเนี่ยรู้กันดีว่านี่คือยอดทีมแห่งยุคปัจจุบันแนวทางฟุตบอลชัดเจนเล่นเกมรุกเพื่อถ่วงเวลาเพราะเกมรุกจะทำให้คู่แข่งไม่ได้บอลและมีโอกาสได้ประตูมากที่สุดเป็นฟุตบอลที่มีสไตล์และมีแบบแผนและที่สำคัญของแฟนบอลก็คือเป็นทีมทำเงินชนาธิปในวัย ยี่สิบแปด ปีนอกจากฝันที่เล่นในลีกที่ดีแล้วก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปทุกปีความฝันคว้าแชมป์เจลีกก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายนอกจากฟอนตาเล่เป็นแชมป์เจลีกขาประจำในช่วงหลังอีกหนึ่งรายการก็คือขาประจำในเวที เอ เอฟ ซี Champions League แต่ไปไม่ถึงแชมป์ซึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ตัวแทนทีมแชมป์เจลีกทีมนี้ก็วางเป้าหมายจะคว้าถ้วยใบใหญ่ของเอเชียสักครั้งจึงลงตัวครับว่าฟอนตาเล่ตอบโจทย์ชนาธิป สรงกระสินธ์ในการเล่นบนเวทีที่ใหญ่ขึ้นโดยเฉพาะสโมสรชิงแชมป์เอเชียกับยอดทีมเบอร์หนึ่งของเจลีกณปัจจุบันก็เป็นข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธจริงๆคำว่าฟอนตาเล่ที่ตามหลังชื่อสโมสรมาจากภาษาอิตาลีนะครับมีความหมายว่าแนวหน้าสื่อถึงความทะเยอทะยานที่อยากจะเป็นทีมฟุตบอลระดับท็อปแน่นอนครับท็อปเฉพาะฟุตบอลในสนามอย่างเดียวไม่ได้นอกสนามก็ต้องท็อปด้วยฟุตบอลที่เล่นกันสนุก entertain อย่างไรก็ตามแต่สโมสรย่อมต้องการสร้างฐานแฟนคลับใหม่ๆเช่นเดียวกันนี่คือโลกแห่งความจริงนี่คือโลกของธุรกิจฟุตบอลโดยเฉพาะฟุตบอลยุคโควิด สิบเก้า หลายคนจึงมีคำถามขึ้นมาและตกตะลึงกับตัวเลขราคาย้ายทีมและค่าเหนื่อยที่เจชนาธิปจะได้รับจนอาจเกิดคำถามว่ามันจะคุ้มค่าเหรอกับนักเตะไทยราคาขนาดนี้ได้อย่างไรโดยเฉพาะในยุคโควิด สิบเก้า ซึ่งญี่ปุ่นกำลังชะลอเรื่องของการซื้อขายตัวนักเตะและใช้เงินแบบจำกัดจำเขี่ยกันและเศรษฐกิจมันก็ชะลอตัวกันทั่วทั้งโลกและการซื้อตั๋วเข้าไปชมฟุตบอลก็ต้องจำกัดจำนวนผู้ชมไม่เหมือนแต่ก่อนแบบนี้ฟอนตาเล่จะขาดทุนหรือไม่แต่ความจริงแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับทุกอย่างคือสิ่งที่บอร์ดบริหารเนี่ยวางเกมไว้หมดแล้วและแน่นอนครับพวกเขามองขาดตั้งแต่แรกแล้วว่าการคว้าตัวชนาธิป สรงกระสินธ์นักบอลเบอร์หนึ่งของอาเซียนมาสู่ทีมพวกเขาจะได้ประโยชน์อะไรบ้างลองตามไปดูนะครับข้อแรก ยอดผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียของสโมสรจะเพิ่มขึ้นเมื่อใดครับทันทีที่ฟรอนตาเล่ประกาศคว้าตัวชนาธิปแฟนฟุตบอลไทยและอาเซียนจะพุ่งความสนใจไปที่สโมสรแห่งนี้ทันทีและจะทำให้ยอดผู้ติดตามทั้ง ไอ จี และสื่อต่างๆของสโมสรที่เป็น Official Account จะเติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดซึ่งนับจากวันนี้เจ็ดมกราคมที่ผมทำคลิปอยู่ปัจจุบันเนี่ยมี หนึ่งแสนสองหมื่น คนติดตามส่วนแฟนเพจ Facebook ของสโมสรก็มีคนกดไลค์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไลค์ซึ่งยอดเหล่านี้จะเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าสามารถทำการตลาดได้มากขึ้นหาเงินเข้าสู่สโมสรได้มากขึ้นและที่สำคัญครับตีตลาดเพิ่มฐานแฟนบอลในภูมิภาคอาเซียนได้อีกไม่ใช่เฉพาะแฟนบอลไทยเท่านั้นคุณลองคิดดูนะครับเจชนาธิปมี ไอ จี ซึ่งคนติดตามเนี่ยสองล้านหนึ่งแสนคนสุดยอดขนาดไหนกับการทำแบรนด์ collab กันข้อที่สองครับสร้างยอดขายเสื้อและของที่ระลึกมากที่สุดอีกหนึ่งของสะสมที่แฟนบอลต่างตั้งตารอก็คือเสื้อบอลของชนาธิปกับทีมใหม่ซึ่งเดิมทีครับสโมสรนั้นก็มีรายได้จากการขายเสื้อบอลอยู่แล้วเพราะว่าเป็นทีมท้องถิ่นที่มีฐานแฟนบอลเหนียวแน่นญี่ปุ่นจะอยู่ได้จากการขายของที่ระลึกแล้วก็เสื้อฟุตบอลที่มีราคาค่อนข้างจะสูงนะครับเมื่อเทียบกับบ้านเราหรือแม้แต่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทีมใหญ่ในยุโรปเสื้อบอลของลีกญี่ปุ่นหลายสโมสรราคาสูงกว่าเสื้อบอลของลีกยุโรปด้วยซ้ำเสื้อบอลที่สกรีนชื่อว่าชนาธิปจะเป็นสิ่งที่ขายดีเพิ่มเติมยอดขายในไทยยอดขายในอาเซียนเพิ่มได้แน่นอนซึ่งก็จะ Impact ขึ้นไปอีกหากเจชนาธิปได้ใส่ลงสนามและอีกข้อที่สำคัญนะครับข้อสามก็จะกระตุ้นผู้ชมให้กลับมาชมฟุตบอลที่สนามและประโยชน์อื่นๆในอนาคตจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดทั่วโลกมาเกือบสองปีฟุตบอลและก็ธุรกิจทุกประเภทก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ได้รับผลกระทบฟุตบอลต้องแข่งขันกันแบบไร้ผู้ชมมาโดยตลอดตั้งแต่เกิดการระบาดของไวรัสโควิดซึ่งในปัจจุบันก็เริ่มกลับมาอนุญาตให้เข้าชมการแข่งขันกันได้บ้างแล้วแต่จะมีการจำกัดจำนวนและก็เว้นระยะห่างการที่ฟรอนตาเล่ได้ตัวชนาธิป สรงกระสินธ์ก็คือการมีแม่เหล็กชั้นดีที่จะดึงดูดแฟนบอลในญี่ปุ่นอีกฐานหนึ่งซึ่งถือว่าแฟนบอลไทยและแฟนบอลทั่วอาเซียนจะได้มีโอกาสได้เห็นลีลาอันแพรวๆของเจชนาธิปด้วยตาเปล่าสักครั้งในชีวิตซึ่งไม่ใช่เรื่องเกินจริงนะครับเพราะตอนเล่นให้ซัปโปโรก็มีแฟนบอลไทยไปดูหลายคนรวมถึงมีการจัดทัวร์เพื่อไปดูนักเตะไทยในเจลีกก็เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งเหมือนกันพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าฟุตบอลไม่ใช่เรื่องของฝีเท้าเท่านั้นสโมสรถึงยอมทุ่มเงินคว้าตัวชนาธิปเพื่อผลประโยชน์ทางการตลาดและมันก็เอื้อซึ่งกันและกันแต่ฝั่งของชนาธิปเองก็ได้ผลประโยชน์ค่าเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นอยู่ในสโมสรที่ใหญ่ท้าทายขึ้นกว่าเดิมและมีโอกาสได้ลงเล่นในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ซึ่งเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียแต่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือได้เล่นกับยอดทีมที่ถือว่าเป็นทีมอันดับต้นๆของโซนเอเชียในฝั่งตะวันออกนี่แหละครับและก็สัมผัสความท้าทายครั้งใหม่ในชีวิตกับยอดทีมแห่งยุคจริงอยู่นะครับว่าในการสร้างการเติบโตให้กับธุรกิจนั้นการควบคุมงบประมาณให้เสียเงินน้อยที่สุดก็เป็นเรื่องดีแต่การที่ยอมลงทุนกับอะไรบางอย่างด้วยเงินจำนวนมากก็อาจจะเปลี่ยนเป็นประโยชน์มหาศาลกลับคืนสู่ธุรกิจได้เช่นเดียวกันต้องตามดูกันต่อนะครับว่าบางทีวิกฤตอาจจะเป็นโอกาสสำหรับบางทีมและต่อจากนี้กราฟการเติบโตของสโมสรฟรอนตาเล่ ในภูมิภาคอาเซียนกับชนาธิป สรงกระสินธ์จะพุ่งขึ้นอีกมากแค่ไหนฟุตบอลในสนามก็เรื่องหนึ่งเรื่องของธุรกิจฟุตบอลก็เรื่องหนึ่งไม่นานเกินรอจะมีคำตอบแน่นอนและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับสองช่องทางเหมือนเดิม Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราแล้วก็ YouTube กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนแล้วคุณจะรู้ว่าเมื่อก้าวสู่ สองแสน ซับของพวกเราแล้วมันจะมีอะไรที่พัฒนาขึ้นไปมากกว่านี้อย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ